เมื่อผมบอกเพื่อนว่าขอแบบเดือดเดือด
อะไรอะริเวอร์ไซด์โรงสี
ใช่มันคือชื่อเมืองพี่
อ่า โอ้โหตรงหน้าเลยเหรอ
ใช่สองตีพี่
ในโกดังโกดัง
แอตเติ้ลแล้วโดดลงจากเชือกยังไงอะ
ก็
มีปืนวะ
เล่น
แอดปืนเจอปืนแล้วแอด
คนลง
มาดิ
ช่วยด้วยเอ็ดโดนยิงเอ็ดโดนยิง
เอ้า
ช่วยด้วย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 คุณเอ็ดหนีวิ่งแล้ว เ
เอ้า
ออพี่คนข้าง
หลัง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  แอดเอ้าแอด
เอ๊ะตายแล้ว
เดี๋ยว
เอา
เพิ่งลงเครื่องบิน
ก็พี่บอกว่าขอเดือดเดือดไงผมเลยจัดให้เลยพี่
ไม่
เฮ้ย
ไม่
เพิ่งโดดลงจากเครื่องบิน
นี่ไงพี่ได้คลิปแล้วเมื่อคุณขอเพิ่มว่าขอเดือดเดือด เดือดไหมล่ะ
เฮ้ยทำไมมันเกิดขึ้นแบบว่าผมก็ไม่รอด เฮ้ยงงอ่ะ อ๋อถ้าเกิดไปที่ตู้คือซื้อเหรียญชูเพื่อนได้คนหนึ่ง
เออมันต้อง ใช่แต่ถ้า
แต่ถ้าเกิดไปที่แท่นคือชุบหมู่
น่าจะประมาณนั้นนะพี่
โอเคฮะ
อย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสีย
<laughs> อย่าเพิ่งใจเสีย
เฮ้ยไง
เออ เอดอกอ๋อนี่ไงนี่ไงแท่งหัวใจพี่เย้เราจะได้คืนชีพแล้วพี่
ไอ้ นี่
เย้ไหมพี่เราคืนชีพแล้ว
ไหนไหนไหนโอ้
เออเห็นไหม เห็นไหมอืม
โอ้คือมันชุบหมู่โอ้ดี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 
ใช่ครับพี่ชุบหมูชุบหมูชุบหมู
ไม่ติด แต่ใช่
ได้คอนเทนต์แล้วอะไรนะเมื่อผม
เมื่อผมขอเดือดเดือด
โอ้
เมื่อผมขอเดือดเดือด
เชื่อ
เอาเฮ้ยเฮ้ยอะไรเพิ่งมาเพิ่งมาหลังหลังหลังแอตเติลแอตเติลหลังหลัง
เอาพี่ผมโดนเลย เพิ่งมาเองเลย มัน
โอ้แล้วเสือได้ sniper ด้วย
พี่เห็นไหมพี่ เอาแล้วพี่
แอดมันปาระเบิดมาแอด
เฮ้ยระเบิดพี่ระเบิด ระเบิด
แอด แอดผมได้แล้วแอด
ไปแล้วพี่บายบายเอ้ย
แอดช่วยด้วย
เอ้ย
โอ้โหแม่งเอ้ยเพิ่งชุบเมื่อกี้นี่เอง โอ้โห
ไป กด เฮ้ย พี่เหมือนเราหนีเสือป่าจระเข้อะพี่
เอาแล้วนี่คืออะไรเราชุบใหม่เหรอ
ใช่รอชุบใหม่อีกรอบหนึ่งพี่
อะไรอ่ะเพิ่งมาเมื่อกี้นี่เอง
พี่โคตรหนีเสือป่าจระเข้เลยพี่เมื่อกี้
อย่าเพิ่งใจเสียใจเสียวิ่งไปอยู่วิ่งไปอยู่
ตรง แล้วน้องอุ๋งเขาทำอะไรอยู่เนี่ยฮะน้องอุ๋ง
ไงส
อ้าว อ้าวแล้วพี่คืนชีพด้วยเหรอแต่ผมตายอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ยอูงอนว่ะอู
ไม่รู้ว่าจะอยู่มันก็คืนชีพครับ
ใช่มีคนซื้อบัตรคืนชีพให้พี่ไง เออ FC เขาใจดีนะเห็นไหมเออขอบคุณเขาด้วย
เอ้า กำลังเก็บของอยู่ โอ้ย
รอแป๊บนึง หาตังค์อยู่
เดี๋ยว
ไปสร้างห้องเล่นกันสี่คนไหมไม่เล่นละ
หาตังค์อยู่
ไปสร้างห้องเล่นกันสี่คนเนี่ย อย่าแล้วบอกเฮ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงเก็บของอยู่โอ้โห
วิว
เออ
สบายจังเลยคนตายเนี่ย <laughs> ไม่ต้องพูดไม่ต้องทำอะไร
เฮ้ยไม่
อุ้ยอุ้ยทำไมมันทำอะไรคุณอนากระเด็นเลยอ่ะคืออะไรอ่ะ
เอ้ยเรียบร้อยโดนงัดหัวทอมสันพี่แปะ
เดี๋ยว ไม่มีตังค์ให้
โอ้
เอาละ น้องอุ๋งทำอะไรดีน้องอุ๋ง
เอ้า น้องอุ๋งยังไม่ตายอีกเหรอ
โอ้ตู้เกิดด้านหน้าเลยน้องอุ๋งโชคดีจังน้องอุ๋งเนี่ย
<laughs> นี่ก็
<laughs>
นี่ขยี้บ่อยตู้เกิด
เหมือนมันรั่วพี่อ้าวตายอีกแล้วเหรอเอาไป
กำลังซื้ออาวุธเลยแม่ง
<laughs> นี่ประเด็นคือ
ไม่ต้องชุบผมนะชุบคนอื่น
ทำไม ใช่ครับอ้าวเฮ้ยอย่าชุบผมดิเฮ้ย ชุบผมทำไมวะเนี่ย <laughs> น้องอุ๋ง
อ่ะแล้วสมมติว่าถ้าเกิดเราตายแล้วเพื่อนเราชนะเราถือว่าชนะไหมฮะ
ชนะครับ
อ๋อ
หาเงินได้หน่อย วิ่งกันสัก
<laughs> น้องอุ๋งกูทำอะไรน้องอุ๋ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเท่นหัวใจเฮ้ยเท่นหัวใจรีบวิ่งไปหาเท่นหัวใจเร็วเร็ว
ไม่ เอ้ย
ต้องชุบหมูให้ได้ความฝันของเรา
มันจะไปทันเหรอครับอ๋อขี่รถไป
พี่ มี skill วิ่งไวพี่
โอ้อันนี้คือคอนเทนต์คอนเทนต์ชุบใช่ไหมฮะ
วิ่งไปเลย ใช่ครับคอนเทนต์ชุบ
ชุบแล้วชุบอีก
ชุบแล้วชุบอีกชุบแล้วชุบ
ชุบไม่สนลูกใคร
ใช่ครับนั่นไหนครับ
โอ้ อันนี้คือจอดรถแบบเท่ๆอ๋อ
โอ้ หมูกะดีบางกะดี จงคืนชีพขึ้นมาอย่าเพิ่งตายเพื่อน
อ้าวแล้วคุณสองคนไม่มาด้วยกันวะ
อะไรเลย
น้องอึ่งขี่รถอยู่เนี่ย
อ๋อน้องอุ้งขี่รถอยู่แป๊บนึงพี่ใกล้เสร็จแล้วพี่ใกล้จะฟื้นแล้วอีกเดียวเออ
เฮ้ยชุบแล้วชุบแล้ว ชุบแล้วชุบอีกไม่สนลูกใคร
จริงพี่จริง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  ชุบ น้องอุ๋งมาแล้วเหรอแม่มาไปแล้วเราอ่ะ
เออใครมันอยู่ใครไปบินหาคนนะ
เออเออ
เดี๋ยว
เรียบร้อย
ตายแล้ว
มันเดือดจังวะ
เอ้ย เอ้ยชุบได้คนหนึ่งมันต้อง
มามามาผมเจอหัวใจพอดีแล้วผมขอเก็บปืนก่อน
เออ พี่
อ้าว
นี่มันจะดับ
ผมมาถึงผมเจอลูกปืนสองลูกเลยรู้เลยมันอยู่แถวนี้
เออ
นี่
โอ้โหแล้วผมมีปืนพกอันเดียว
พี่เหมือนผม
โอ้โห
เหมือนผม เหมือนผมชุบพี่ได้เสร็จมันต้องมีเสียมันต้องมีการเสียสละคนหนึ่งอะพี่
แล้ว ผมจะไปยิงมันยังไงวะเนี่ย
ดูพี่ดีกว่ามันสนุกกว่าเยอะนั่นนะพี่สองตัวเลยอะโอ้กำลังสู้กันเลยอะ
แม่งวงมาอยู่กู วงอยู่กับกูด้วย
พี่เอาเลยพี่ส่งวิญญาณจอห์นวิกเลยพี่วิ่งเข้าไปเลยพี่ <laughs> จอห์นวิก
เอ้ามันบวกกันอยู่อุ้ยอยู่ตรงบ้านตัวนึง
ใช่ใช่อุ้ยอุ้ยอย่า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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดีดีเดี๋ยวไปตุยหลังไปตุยหลัง ไปไปคุณนัทไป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  ตุยตุยตุย
พี่ระวังนะพี่ระวังนะ โอ้โหพวกนี้มันระดับสัตว์ประหลาดเลยนะ
แม่งมันระดับสำคัญเลย
จริงพี่ขนาดผมวิ่งไกลไกลเป็นหลามันยังได้ยินเลยพี่
ฮะ มันไม่ได้เสียงด้วยเหรอ
ใช่พี่มันได้ยินเสียงด้วยพี่มันเป็นระบบเสียงนะ
เฮ้ย ไปอ้าระดับสัตว์ประหลาดเหรอ <laughs> สัตว์ประหลาดเหรอเฮ้ยหลังเหรอ
เอาฆ่าได้เลยเหรอเนี่ยว้า
อ้าวตรงนั้นนะ
อ่อนนะครับ
อ๋อตรงนี้
ดูดิ โอ้เป็นไก่ๆอะครับสับปะเริงสับประหลาดเลย
พี่ ไม่มีใช่ไหมเอ๊ะ
โอ้อ้าวโถ่เอ้ยโบอยู่ <laughs> ช่วยด้วย
สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดไหมล่ะ
<laughs> วุฒกำลังดีใจเลยว่าคิวคนเทพได้
สัตว์ประหลาดไหมล่ะ
เรียบร้อย
ไม่มีตังค์เรียบร้อยครับ
เอาหัวใจหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยตอนนี้
ตามสูตรสเต็ป หมดแล้วพี่เหลือแค่ต้องไปซื้อบัตร
โอ้ เอาชุบผมอีกแล้วใครวะเนี่ย
อ๋อพี่ เออชุบบ่อย
ชุบแล้วชุบอีก
<laughs> ชุบแล้วชุบอีกชุบเป็นมันเลยพี่
คนชุบท้อ
พี่ผมกับพี่ตายไปเท่าไหร่อะพี่
โอ้
แล้วผมต้องลงตรงไหนวะเนี่ย
อย่าไปกลัวครับ enjoy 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 เอาเลยครับงั้นบอกอือหือ
อ๋อเลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ สวัสดีครับบ๊อบครับสวัสดีครับ พอดีวันนี้เต็มขอโทษนะครับพอดีคน donate เขา donate มาก็เลยเล่นกับเขาไปฮะ
yes ได้ผลงานโว้ย
เฮ้ยเอ้า แอตเติลแอตเติลขอคิวขอคิวผมยังไม่ได้คิว
โอ้
เอาเลยพี่
เลยเนี่ย
คิวเลยพี่คิวคิวไปพี่ก้มก้มด้วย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 เอ้ยเอ้ย
เอ้ามันต่อยไม่ได้อ่ะ โอ้ถ้าคิวก่อนกูตายวะ
เห็นแล้วนะ
พี่ค้างพี่
เฮ้ยแล้ว วงบีบเหรอ
วงบีบพี่วงบีบ มันบีบพี่มันบีบ
แล้วอยู่ตรงไหนอะฝั่งนู้นอะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโดนแน่ แกไม่รอดแน่
สวัสดีครับจานต้องยิงสัก100ตัวแล้วคืนนี้
เอาเลยพี่ดูมันพี่
โอ้ขอบคุณเสี่ยแบงค์ครับขอบคุณสำหรับ donate 100 บาทครับ ผมก็อยากดวลกับลูกเสี่ยแบงค์อะครับเอามาสู้ผมดีไหม
ดูมันพี่ <laughs> อย่าไปจบกับเด็กอีกอะ
เอาลูกคุณมาสู้ผมดิตั้งแต่ Roblox แล้ว
ดูมันเนี่ยเอาโหละ
ผมไม่สู้กับพ่อหรอกสู้กับลูกเลย
แล้ว
เอาวงบีบเหรอเอา
ใช่พี่วงบีบ ส่มแป๊บ เหลือคนหนึ่งพี่เหลือคนหนึ่งใคร
เฮ้ยกันอย่างนี้เราก็ชนะเหรอ
ใช่ชนะได้พี่ยินดีได้พี่
มันมีชุบมันชุบ
อย่าไปกลัว enjoy
แต่ตายตาย
เฮ้ย ง่ายจังเลยอะครับอะไรนะ